5 ธันวา วันชาติและวันพ่อ เรานั้นหนอนึกถึงพ่อกว่าสิ่งไหน เรายังรักคิดถึงพ่อสุดอาลัย พ่อจากไปสุดหัวใจมิลืมเลือน สวัสดีค่ะเด็กๆ กลอนที่เด็กได้ฟังไปนั้นนะคะ เป็นการระลึกถึงพ่อหลวงในรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เด็กๆรู้ไหมคะว่าเป็นวันอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะ เป็นวันชาติ KruPupae นะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยวันชาตินั่นเองค่ะ เดิมประเทศไทยนะคะกำหนดให้วันที่ 24 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันชาติ วันชาตินะคะ เป็นวันเฉลิมฉลองของประเทศไทยค่ะเด็ก อันเป็นวันนะคะ ที่คณะราษฎรเนี่ยเปลี่ยนแปลงการปกครองได้สำเร็จ แต่ถึงแม้ว่ามรดกของคณะราษฎรนะคะจะได้หายไปแล้ว แต่ก็ยังคงอยู่และเป็นรูปธรรมนั่นก็คือ เพลงชาติไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ต่อมาได้ประกาศยกเลิกวันชาติจากวันที่ 24 มิถุนายน เป็นวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ให้ถือเอาว่าวันพระบรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันชาติ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้เป็นไปตามขนบประเพณีของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ซึ่งตรงกับวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะเด็กๆ และในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ยังเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยนะคะเด็กๆ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์ เพื่อให้ประชาชนมีความสุขและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของท่าน และพระคุณของพ่อเรา จึงกำหนดวันที่ 5 ธันวาคม เป็นวันพ่อแห่งชาติและวันชาติไทย ในวันพ่อแห่งชาตินี้ KruPupae ก็อยากให้เด็กๆ ผู้เป็นลูกจะต้องแสดงออกถึงความกตัญญู เด็กๆรู้ไหมคะว่า ความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่ควรประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเด็กๆจึงควรปฏิบัติตนเป็นเด็กน่ารัก มีความกตัญญูกตเวที โดยรู้จักเห็นคุณค่า นึกถึงผู้มีพระคุณ และรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณต่อตัวเราค่ะ เด็กๆสามารถตอบแทนความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณได้โดย เลี้ยงดูท่านยามแก่เฒ่า ดูแลท่านในยามเจ็บป่วย แบ่งเบาภาระ ช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วยล้างจานเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ช่วยตากผ้าหรือว่าเก็บผ้าเมื่อผ้าแห้งแล้ว และทำให้ท่านภูมิใจโดยการตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เห็นไหมล่ะคะเด็กๆ การทำความดีรู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่และผู้มีพระคุณทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ และอย่าลืมทำความดีต่อสังคม ชุมชนของตนเอง ด้วยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้สะอาดน่าอยู่ ช่วยกันเก็บขยะคนละไม้ละมือ แยกขยะทิ้งขยะให้ถูกที่ และไม่ทำลายสิ่งของสาธารณะค่ะเด็กๆ เห็นไหมล่ะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับหน่วยวันชาติไทยได้ทั้งความรู้และสาระเยอะมากเลยใช่ไหมคะ KruPupae ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ